สวัสดีครับทุกท่านครับ คลิปนี้ไปดูฟอร์มการเล่นของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ในเกมเจอกับสเปอร์ครับ เขามีส่วนกับทีมครับ พาลิเวอร์พูลเก็บสามแต้มได้อย่างยอดเยี่ยม วันเจอสเปอร์นี่เขายิงสองจ่ายสองนะครับ มีสถิติต่างๆเกิดขึ้นมากมาย นับตั้งแต่ซาลาห์ย้ายจากเอสโรมามาลิเวอร์พูลตอนนี้เขาลงเล่นไปแล้ว สามร้อยเจ็ดสิบสาม นัดนะครับ ยิงไปแล้ว สองร้อยยี่สิบเก้า ประตูและ หนึ่งร้อยสาม แอสซิสต์ โอ้ตัวเลขนี้ไม่ธรรมดานะฮะ สองร้อยยี่สิบเก้า ประตูทุกรายการเนี่ยทำลายสถิติเดิมนะครับ ที่เป็นอันดับสี่ตลอดกาลของสโมสรก็คือบิลลี่ลิดเดลครับ เคยทำไว้ สองร้อยยี่สิบแปด ประตู ตอนนี้ก็จะเป็นรองแค่กอร์ดอนฮอดสันครับ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ประตู โรเจอร์ฮันต์ สองร้อยแปดสิบห้า ประตู และเอียนลัช สามร้อยสี่สิบหก ประตู ก็มีโอกาสทำลายสถิติ กอร์ดอนฮอดสันนะครับ เพราะว่ากอร์ดอนฮอดสันทำไว้ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ประตูแล้ว ตอนนี้ซาร่า สองร้อยยี่สิบเก้า อีก สิบ สิบสอง ลูกก็เทียบเท่าแล้ว และมีโอกาสแซงด้วยเพราะเหลืออีกจำนวนนัดตั้งหลายนัดนะครับ แล้วก็เป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกครับ ที่ยิงมากกว่า สิบ ประตูและแอสซิสต์มากกว่า สิบ ครั้งก่อนวันคริสต์มาสนะครับ ตอนนี้โมซาลาห์ในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ยิงไปแล้ว สิบห้า ประตูและก็ สิบเอ็ด แอสซิสต์เป็นอันดับหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับ ก็แซงหน้าฮาแลนด์ ที่เป็นดาวซัลโวเดิมก็คือ สิบสาม ประตู แล้วก็แซงหน้าบุกโยซาก้าที่ทำไปแล้วตอนนี้ สิบ แอสซิสต์นะฮะ แล้วก็รวมทุกรายการเนี่ยยิงไปแล้ว สิบแปด ประตู สิบห้า แอสซิสต์ แล้วก็เป็นนักเตะคนเดียวในตอนนี้ครับที่ยิงและจ่ายเกิน สิบ ประตูถึง หก ฤดูกาลนะครับ แล้วก็มีถึง สี่ ฤดูกาลที่ทำได้อย่างต่อเนื่องติดต่อกัน คือหลังจากที่โมซาลาห์ได้ทำลายสถิติการยิงประตูแล้วก็ขยับขึ้นไปเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสรเป็นลำดับที่สี่นะครับที่ สองร้อยยี่สิบเก้า ประตู ซาลาห์ก็ได้พูดเรื่องนี้ครับว่าแน่นอนว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่ผมทำสำเร็จกับสโมสรใหญ่อย่างลิเวอร์พูล แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราชนะเกมนี้ได้ แต่การได้ความสำเร็จนี้มาก็ถือว่ายอดเยี่ยม และพอนักข่าวก็ถามว่าเขาจะทำลายสถิติของเอียนรัชไหมที่ สามร้อยสี่สิบหก ประตู ซาก็บอกว่าเฮ้ยผมไม่รู้ว่าเขายิงประตูได้มากขนาดนั้นได้ยังไง ผมคิดว่าสมัยนั้นฟุตบอลเหมือนเป็นการเล่น เจ็ดต่อเจ็ด มากกว่าจะเป็น สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด นะ เขาเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่ของสโมสรและเราก็มีการพูดคุยกันอยู่บ้าง ไม่ว่าผมจะจบอาชีพที่ลิเวอร์พูลด้วยจำนวนเท่าไหร่ ผมก็มีความสุขกับมัน ดังนั้นเรามารอดูกัน เอ๊ยยังไงดีประโยคนี้ <laughs> อ่าโอเค อันนี้ก็ เป็นข้อมูลสถิติของโมซาลาห์นะครับ โอ้โห มัน ไม่ใช่กองหน้านะครับคือเป็นปีก เป็นปีกขวา หรือจะบอกว่าเป็นกองหน้าเชิงปีก ปีกเชิงกองหน้า ก็แล้วแต่แต่มันไม่ใช่ striker นะครับ ก็ นี่คือสถิติหลังเกม หลังจากที่เจอกับสเปอร์ ส่วนในเกมเจอสเปอร์สถิติของเขาโดยส่วนตัวนะครับ คือจ่ายบอลสำเร็จ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ key pass สามครั้ง โอกาสยิง เจ็ด ครั้ง ยิงได้ สอง ประตู แล้วก็แอสซิสต์ได้ สอง ครั้งนะฮะ อ่ะ นี่คือ ฟอร์มภาพรวมของโมซาลาห์ไปดูฟอร์มในเกมที่เจอสเปอร์กันหน่อยทุกช็อตทุก action นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ครับสำหรับสเปอร์ครับ สามสิบหกประตู เฉลี่ยแล้วนัดละสองลูก
ฟอสเตอร์พลาดนะครับโอ้โห โอ้โหแต่ว่าซาร่าลงโทษไม่ได้ว่า
ก็เตะให้ดื้อๆเลยครับโอ้โหฟอสเตอร์ ดูครับ ตักไม่ไปไหนเลยครับให้ซาร่าได้พักอกยิงสวนนะครับ แต่ว่า ไม่เด็ดขาดเองครับซาร่าแล้วก็ไม่ได้เลือกจ่ายเข้าในด้วยนะครับ
ที่ โกเมสเทรนนี่ดอนแล้วนะครับโกเมสให้ เจอสเปนเปิดเปิดดื้อๆมาที่เสาแรกให้ซาร่าโฉบมาเปลี่ยนทางแล้วติดเซฟแล้วโทมัสไลน์ก็ติดเซฟอีกครั้งครับยังยังขึ้นนำไม่ได้
ฟอสเตอร์เซฟระยะเผาขนเอาไว้ได้ครับ ใกล้เคียงเข้าไปเรื่อยๆครับลิเวอร์พูลกับการได้ประตูนะครับ แต่ก็ล้ำหน้าอยู่ดีนะซาร่าเหลื่อมไปแล้วลูกนี้จังหวะตักมาของเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ
จังหวะสองนี้ป๊าบซามา ซ้ายกักโปเอาลงพื้นได้ ย้อนมาโรเบอร์สันขวาไกลๆในชั้นขอนะครับ ตัวกักโปที่ถึงขึ้นหลังแล้วเปิดมาให้กับทางซาร่ามีแถวสองตรงนี้นี่ชิงของซาร่าติดบล็อกว่า
สเปนซ์ยัง ยืนดักได้แม่นนะครับ แต่แบบไม่แรงมากเท่าไหร่ด้วยครับซาร่าจังหวะแรกนะครับพยายามจะยิงเล่นทาง จังหวะหลังแม้ว่าจะโดนแขนแต่ว่าก็แนบลำตัวไว้เรียบร้อยโอ้โหโดนตัดอีกแล้วครับบิซูมา
หัวดักได้บอลทิ้งซาร่าซาร่าคลองบอลลุยลุยเป็นขวาลุยซัดแสงหน้าติดโอ้โหติดคานครับเราไม่ไม่ได้เซฟด้วยเป็นบอลประจำประตูของทางเออนะครับ
โจมตีเร็วทันทีที่ดักได้นะครับแล้วดูซาร่าครับ คลึงหนีอาชีเกรครับที่พยายามเบียดสุดกำลังแล้วนะครับแต่ว่าก็ ยังตวัดด้วยขวา ผ่าบล็อกไปจนได้ครับแต่ว่าสูงไปนิดเดียวนะครับลูกยิงของซาร่า
เลือกช่องกับเป็นแบกออกมาอย่างนี้เทรนยังเก็บทันเปิดแล้วเปิด หักข้อขึ้นหน้ามาโซลายชงให้ซาร่าซาร่าโฉบขันนะครับซ้ายมีซาร่า ไหลหักมาที่โซโบสไลสามหนึ่งลิเวอร์พูลทิ้งห่างออกไปแล้วครับโอ้โห
แล้วมาได้ประตูในช่วงทดเวลาครึ่งแรกครับ กลับไปนำสองลูกอีกแล้วครับลิเวอร์พูลครับ สเปอร์ก็เป็นอีกลูกหนึ่งครับที่ต้อง ชดใช้ในวิธีการเล่นลายกองหลังสูงๆแบบนี้ครับ แล้วดรากูชิน เข้าจังหวะจะสกัดลูกหม่งของโซโบสไลพลาดนี่ตามกลับมาไม่ทันเลยนะครับทิ้งพื้นที่เอาไว้รูเบลเลอร์ครับคู่เซนเตอร์ หายไปเลยนะครับโบไปครับตรงนั้นครับซาร่า
จากจังหวะบอลที่เหมือนจะไม่มีอะไรครับบอลทางเทรนต์กลายเป็นสร้างโอกาสให้กับลิเวอร์พูลเลยครับ
ครับ เราเรียกว่า direct มาเลยนะ
อืม
พอให้มาเข้าช่องนะครับโซโบสไลแปรลอดขาฟอสเตอร์ไปเลย สำคัญมากนะประตูนี้ครับ
โรเบิร์ตสันแล้วลิเวอร์พูลจะสวนคืนแล้วครับกาโป มีมากันสี่คนดูว่า กาโปให้ ดิอาสไหลต่อให้โคดี้กาโปก็ได้ตวัดเปลี่ยนทางเสาสองมีซ้ำตัวนี้นี่คือซาร่าจนได้นะครับ สี่ประตูต่อหนึ่งโอ้โห
บอลไม่ไปไหนครับอ่าแล้วจดจ่ออยู่ตรงหน้าแบบนี้ซาร่าก็เก็บกินไม่เหลือครับ ขึ้นนำดาวซันโวในลีกแบบเดี่ยวๆด้วยนะครับประตูนี้ ลูกที่สิบสี่ของโมซาร่าครับ แล้วก็ทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำสี่ต่อหนึ่งครับหลังจาก ผ่านครึ่งหลังมาได้ไม่ถึงสิบนาทีนะครับ โอ้โหคูลูเซฟสกี้โดนโรเบร์ตสัน ดักอยู่เลยครับแล้วเบรกกลับมาของลิเวอร์พูลครับมาเป็นหน้ากระดานเลยครับ timing ในการให้ก็พอดีพอดีครับดิอาซแล้วกักโป ถือว่าใจกว้างเลยครับ เล่นได้ตามจังหวะครับ สอดอ้อมหลังดรากูชินมาแล้วตวัดหนีฟอสเตอร์อาชิเกรอุซาดักได้จังหวะแรกแล้ว ซูโบสไลยิงโดนไม่เต็มนะครับ ติดเกรแต่ว่าเขี่ยไปตรงนั้นนี่โอ้โหซาร่า เผาขนเลย
ผ่านครึ่งหลังมาสิบนาทีพอดีครับลิเวอร์พูลทิ้งห่างไป สี่หนึ่ง ตัดมาบอลถึงอลิสัน ปานไดตัวสองแอลิสเตอร์ ถึงดิอาสดิอาสไหลต่อกากโปเอามาสามคนข้างในทำทางแล้วบอกกระชอกมาที่ โซไลให้ซาร่านิ่มๆก็ ห้าหนึ่งเลยครับโอ้โหแล้วซาร่าลุ้นแฮตทริก
สองลูกรวดครับโมซาลาห์ในช่วงห่างกันประมาณหกนาทีครับ โอ้โหแล้วประตูที่หกในเกมนี้ครับน่าจะ ทำให้ครึ่งชั่วโมงที่เหลือนี่ ลิเวอร์พูลเนี่ย เล่นอย่างสบายอกสบายใจได้แล้วครับ ยิ่งเปิดแรกยิ่งโดนนะครับทีมของอาร์ชในการ ลงมาเล่นในครึ่งหลัง เป็นอีกครั้งนะครับที่จังหวะที่สเปอร์ดันกันขึ้นไปครึ่งสนามครับแล้วลิเวอร์พูล ลำเลียงสวนกลับมาครับ ถ่ายกันไม่กี่จังหวะ แล้ว จบด้วยเท้าขวาของซาร่า ประตูที่สิบเอ็ดที่ซาร่ายิงได้ใส่สเปอร์ในการ เจอกันในพรีเมียร์ลีกเป็นนัดที่สิบห้าของเขานะครับ เป็นลูกที่สองที่ยิงได้จากเท้าขวานะครับจาก จำนวน
ส่วนเกียร์ติดฟันไดซะก่อนฟันไดจ่ายออกมา มาที่ดิอาสได้ ลุยดิอาสถึงโจต้า เพื่อโจต้า มาที่สโบสไลน์ไหลต่อซาร่าแทงให้กับลุยดิอาสตอดเปลี่ยนทาง หกสาม ครับโอ้โห
โอ้โหแบบแบบนี้นี่ ดับความหวังครับที่สเปอร์จะ comeback กลับมาครับ โอ้โหแล้วเป็นอีกหนึ่ง assist ของโมซาลาห์ โอ้ ได้ลุ้นแฮตทริกในช่วงเวลาที่เหลือด้วยนะครับสำหรับหลุยส์ดิอาซ ขึ้นมากันสี่คนครับลิเวอร์พูลแล้วโจต้าให้สโบสไลน์มาก่อนที่จะฝากไปซาร่านี่ จับบอลแล้วคิดเร็วทำเร็วทันทีนะครับในการ ไหล อ้อมหลังแบ็คให้ดิอาซี่ ตวัดไปแบบแม่นยำนะครับเข้าหน้าต่าง
ขยกขยเยกนะครับ อาจจะมีขยับนะครับ ทางอันเดอร์สล็อตเนี่ยครับ
พักทั้งสองคนเลยครับทั้งคนยิงคนจ่ายเมื่อสักครู่นะครับ เอาฮาวิเลียดลงมาพร้อมๆกับดาวินนูนเยสครับสองคนที่ได้ออกสตาร์ตตัวจริงใน เกมฟุตบอลถ้วยเมื่อ สี่วันก่อน
ชมสดครบทุกแมตช์ความคมชัดระดับ เอช ดี ไม่พลาดทุกการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ที่ True Vision Now สมัครได้แล้ววันนี้สามารถคลิกลิงก์ที่ Description แล้วสมัครได้เลย